ข่าวก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นปัจจุบันคือข่าวด่วนทันใจ ทีวีเรียกว่าข่าวฮอตไลน์ ข่าวที่เกิดบ่ว่าไกลๆน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้ฆาตกรรมกันตายก็คือข่าวร้ายทั้งนั้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพพบกับข่าวยามเช้าเป็นข่าวที่น่าหนักอกหนักใจมากปัญหาเรื่องกฎจราจรหนักอกทั้งคนใช้รถหนักใจทั้งรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องยาม้ายาขยันกินกันมากเหลือเกินอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวันบางคนกินยาม้าเข้าไปแล้วแซงซ้ายแซงขวาปาดหน้าฝ่าไฟแดงแซงทางโค้งอย่างตอนเช้านี่เห็นกันชัดๆอย่างรถสองแถวมอเตอร์ไซค์รถเก๋งใหม่ๆรถบัสสองชั้นบางคนขับรถจากซอกจากซอยมาโอ้ยหวาดเสียวกันเหลือเกิน
ร้อยใบมะนาวก็ไม่เท่าหนึ่งใบ มะกรูด
อ๋อใครมาปิดวิทยุเห็นเนี่ยเพิ่งกำลังฟังข่าวอยู่ดีๆอยู่อ่ะ
ฉัน
เจ้าใหญ่ป้อเจ้าจะฟังเพลงนะ
ไหลไปที่เก่าเนอะผู้ฟังข่าวกำลังมันๆอยู่เนี่ย
วันนี้หมดเวลาสำหรับข่าวยามเช้าพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้นั่นเลยบอกหูเรื่องชะกรรมบุบขว้างเหตุที่กะ
ข่าวมันก็คือข่าวมันคือเรื่องราวที่เราได้อ่านตึงวัน รถจนตายจะเป็นร้อยตึงคนเฒ่าเด็กน้อยเศร้าส้อยโศกสัน แต่มีข่าวที่น่ากลัวกว่านั้นบ้านเมืองป่วนปั่นนั้นก็คือข่าวลือ
ฟังเพลงผ่านไปแล้วนะเจ้า ต่อไปนี้เราก็มาฟังข่าวกันเนาะ เมื่อตะวานนี้เวลา5 โมงยามแลง เจ้าหน้าที่ตำรวจห้องภาคของเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีป้อจาย4 คน จากการนำของไอ้ปืดโม ได้ปากันเข้าไปเล่นไฮโลในสวนห่างหลังวัดจอกบอก เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน10 นาย ก็ปากันเข้าไปลุ่มยับ หลังจากยับออกมาแล้วบ่สามารถเอาความผิดได้ เพราะป้าจายหมู่นั้นปากันเข้าไปนั่งจีข้าวหลาม จบข่าว
ข่าวที่เฮาได้อ่านมานึกสงสารพวกนักข่าวแต่ ข่าวกว่าจะได้สักชิ้นชีวิตแทบดิ้นเกือบสิ้นดวงแด ข่าวกว่าจะได้ตีแผ่นกน้อยแทบแย่เกือบโดนแร่ยาง ไฟ
ท่านคะ ท่านมีแนวความคิดที่จะแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งเกี่ยวกับน้ำกินน้ำใช้ยังไงบ้างคะ
ปัญหาเรื่องนี้ไอ้กล่าวผมคิดว่ามันต้องแก้กันที่คนตราบใดที่คนยังตัดไม้ทำลายป่าไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาได้ 100% อย่าว่าแต่น้ำกินน้ำใช้เลยหนูแม้แต่น้ำลายผมแทบไม่มีจะกลืนอยู่แล้ว
ท่านคะ แล้วถ้าน้ำในเขื่อนแห้งหมดล่ะคะ ท่านคิดว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้ายังไงบ้างคะ
หนูเรื่องไฟฟ้าไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ต้องไปกลัวมันไอ้เรื่องที่น่ากลัวสุดคือเรื่องไฟแนนซ์นี่แหละหนู
ท่านครับนะครับขออนุญาตเก็บค่างวดรถหน่อยครับ
ผมว่าไอ้เรื่องนี้ผมต้องเอาเข้าที่ประชุมก่อนไม่รู้ว่าน้องเมย์ผมจะว่ายังไง
เพราะท่านขาดส่งมาตั้ง12 เดือนแล้วนะครับ
ให้มัน14 เดือนไปเลยผมขอตัวก่อนละไปก่อนละครับสวัสดีครับ